สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้นะครับพี่หาวจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการ Upload ภาพขึ้นไปแสดงบน Facebook ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยทำแล้วล่ะนะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยประสบปัญหานะว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้ quality ของภาพเราเนี่ยออกมาดูดีอยู่บน Facebook นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Facebook เนี่ยเวลาที่เราดูภาพดูอะไรเนี่ยเราก็ดูบนเบราว์เซอร์ซึ่งซึ่งก็เป็นระบบที่เราใช้เรียกดู เว็บ ทั่วๆไปนะครับก็เลยจะมีไฟล์ภาพที่เราสามารถแสดงบนเบราว์เซอร์ได้อยู่เนี่ยไม่ไม่กี่ประเภทนะครับอย่างเช่น JPEG นะที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเป็น พี เอ็น จี หรือเป็น GIF นะครับ ตัวรูปภาพส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เป็น JPEG นะครับเพราะว่ามันมี คุณภาพของภาพที่ดีแล้วก็มันมี การบีบอัดข้อมูลทำให้ไฟล์มันเล็กเวลาเรียกดูเนี่ย bandwidth มันจะไม่เยอะนะครับสามารถเรียกดูได้สะดวกรวดเร็ว ทีนี้ไฟล์ JPEG เนี่ยมันก็มี คุณภาพที่ดีนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการบีบอัดด้วยถ้าบีบอัดมากก็จะสูญเสียคุณภาพไปมาก คำว่าบีบอัดที่พี่หาวพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี่ยนะครับมันหมายความว่ายังไงนะครับอ่ะต้องต้องลองดูตรงนี้ เหมือนกับเวลาที่พี่หาวทาน โค้กเข้าไปนะครับอ่าหนึ่งกระป๋องพี่หาวทานน้ำหมดละนะครับพี่หาวอยากจะเอาโค้กกระป๋องนี้กลับบ้านถ้าพี่หาวไม่สนใจอะไรเลยพี่หาวหยิบอย่างเงี้ยถือไปนะนะกลับบ้านไป เวลาวางบนโต๊ะพี่หาวก็จะได้โค้กที่กระป๋อง สวยเหมือนเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยยับไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่หาวบอกว่าเอ้ยพี่หาวอยากจะเซฟพื้นที่พี่หาวจะใส่ไว้ในกล่องใส่ไว้ในอะไรแล้วก็ให้เอากลับบ้านนะครับพี่หาวก็จะต้องทำไมครับพี่หาวก็จะต้องบี้มันลงไป นะครับบี้มันลงไปทีนี้ถ้าบี้มันลงไปมากนะครับเวลา เอาขึ้นมา มันก็จะเป็นไงครับมันก็จะไม่สวยนะครับต่อให้พี่หาวเนี่ยดึงขึ้นไปจนสุดมันก็จะมีรอยยับยุยี่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่หาวบี้มันมากน้อยแค่ไหนไฟล์ JPEG มันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นการบีบอัดแบบเขาเรียกว่า lossy มีการสูญเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบีบอัดมันมากเวลาที่มันแสดงผลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไม่สวยเหมือนเดิมนะตรงนี้เข้าใจนะตรงนี้เข้าใจไฟล์บนเว็บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ กลับมาดูที่หน้าจอนะครับ พี่หาวได้อัปโหลดไฟล์นะครับขึ้นไป หลายจุดแล้วล่ะนะครับหลายจุด พี่หาวลอง Upload ขึ้นไปบน Two How Fanpage นะครับ ด้วยการเริ่มต้นที่ แบบธรรมดาก่อนนะครับ มันจะมี normal quality นะครับบน Facebook กับ high quality เวลาที่เรา Upload เป็นอัลบั้มนะครับเราเลือกได้ว่า high quality หรือว่า normal quality นะครับอ่ะดูนะครับ ตัว normal quality นะครับพี่หาว Upload ไปสามไฟล์นะครับก็คือไฟล์แปดร้อยนะครับความกว้างแปดร้อย ความกว้างเก้าร้อยหกสิบแล้วก็ความกว้าง หนึ่งพันยี่สิบสี่นะความกว้างคือตรงนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับ ว่าความกว้างเนี่ยถ้าเกิดว่าเก้าร้อยหกสิบเนี่ยมันจะฟิตหน้าจอที่ Facebook แสดงผลภาพพอดีนะครับแต่ถ้าเราคลิกไป หนึ่งพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันมากกว่า เก้าร้อยหกสิบ แต่ Facebook ไม่กระดิกเลยเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตรงนี้เวลาที่แสดงบน Facebook มันก็จะแสดงที่ เก้าร้อยหกสิบ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะนะไม่มีไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่มีผลอะไรใน normal quality นะครับ ทีนี้แล้ว แปดร้อย ล่ะ แปดร้อย แน่นอนมันก็แสดงไม่เต็ม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความกว้างที่เหมาะสมก็น่าจะเป็น เก้าร้อยหกสิบ ณ เวลานี้นะครับ อนาคตเราไม่รู้ว่า Facebook เขาจะเปลี่ยนอะไรอีกก็ก็ก็ตามตามกันไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เก้าร้อยหกสิบ เนี่ยกำลังงามนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นี่คือไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับการแสดงผลบน Facebook ณ ตอนนี้นะครับ ทีนี้เอ่อแล้วมันทำอะไรอีกนะครับ มันทำอะไรอีก ถ้าเราดูนะครับ อย่างเช่นอ่าถ้าพี่หาวเอา เก้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ แล้วพี่หาวกดดาวน์โหลด ตรงนี้มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดภาพลงมา พี่หาวกดดาวน์โหลดภาพลงมา พี่หาวดูอึ๊บมานะครับ เนี่ยดูอย่างนี้ นะ เราจะเห็นนะครับว่าไฟล์ เก้าร้อยหกสิบ ของพี่หาวเนี่ย เวลาดาวน์โหลดลงมาแล้วก็จะเป็น เก้าร้อยหกสิบ คูณ หกร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ขนาด file size เนี่ย หนึ่งร้อยหก เค บี นะ เอ แล้วต้นฉบับของพี่หาวล่ะ file size เท่าเท่าไหร่ พี่หาวก็กลับมาดูที่ เก้าร้อยหกสิบ ตรงนี้ แล้วพี่หาวกด I Command I นะครับ พี่หาวเลือก โอ้ ไม่ใช่สิ นี่เป็นไงครับ ของพี่หาวเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า อืม นะ โอเค ถ้าเทียบกับ เก้าร้อยหกสิบ เมื่อกี้นี้แล้ว พี่หาวว่า เก้าร้อยหกสิบ ที่อยู่บน Facebook ถูกบีบอัดไปเหลือแค่ หนึ่งร้อยหก เองนะครับ จาก สองร้อย กว่านะครับ เหลือ หนึ่งร้อยหก แสดงว่าไม่ว่าเราจะทำรูปมายังไง เราอัพขึ้นไปบน Facebook Facebook เขาก็บีบอยู่ดีนะครับ เพื่ออาจจะประหยัดเนื้อที่การจัดเก็บนะครับ ประหยัด bandwidth ที่เขาจะส่งเข้ามาหาเรานะครับ เวลาเรียกดูนะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำใจนะครับ ก็บีบอัดมากก็เป็นไงครับ ก็อย่างที่เห็น ยิ่งเละมากนะครับ ก็ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ก็ยังแบบเละๆแล้วล่ะนะครับ เละๆแล้วล่ะ เทียบกับต้นฉบับพี่หาวนี่ของพี่หาวสวยกว่าเยอะนะครับ แต่ก็ทำไงได้นะครับ ก็ก็เรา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 ไม่ได้เป็นเจ้าของ Facebook นะครับนะ ทีนี้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ล่ะ โอ้โห หนึ่งพันยี่สิบสี่ นี่เละเลยนะครับ เนี่ยเละเลย เราลองดูไหมครับว่ามัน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 ไปทำอะไร เรากดดาวน์โหลดลงมา วืบ โอ้โห มันบีบเหลือ แปดสิบห้า เค น้อยกว่า เก้าร้อยหกสิบ อีกนะครับ น้อยกว่าเยอะเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ถ้าเป็น normal quality นะครับ มันจะเหลือ image size แค่ เก้าร้อยหกสิบ คือมัน ย่อภาพให้เราด้วยนะครับ ทั้งย่อทั้งบีบนะ แสดงว่าที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ เกิน เก้าร้อยหกสิบ ไปเนี่ย เลวร้ายมากนะ นอกจากมันย่อภาพให้เหลือ เก้าร้อยหกสิบ แล้วมันยังบีบเราอีกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำไฟล์ขึ้นไปใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องระวังเวลาที่เรา Upload แบบ normal นะครับทำไมพี่เอาถึงเน้นคำว่า normal อ่าเดี๋ยวค่อยดูนะครับ เรากลับมา ตอนนี้นะครับรู้แล้วนะครับว่า เก้าหกศูนย์ นี่เจ๋งสุดนะตอนนี้นะครับ ทีนี้เรากลับมานะครับเรากลับมา กลับมาที่ high quality upload นะครับเนี่ย Upload แบบ high quality ตอนที่เราเลือกอัลบั้มเดี๋ยวพี่เอาทำให้ดูนะครับ มันจะมีให้ติ๊กนะครับว่าให้ high quality หรือไม่ high quality นะครับ ทีนี้พอเรา Upload แบบ high quality นะครับ เราจะเห็นว่าอ่า width แปดร้อย นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เท่านี้ width เก้าร้อยหกสิบอ่าเป็นแบบนี้ width แบบ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวจะมีtrick อะไรนิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ เดี๋ยวพี่เหามาแนะนำนะครับนะดูนะครับ รูปที่อยู่บน เก้าร้อยหกสิบ สวยงามนะครับอ่ารูปที่อยู่บน แปดร้อยโอ้โอเค ใช้ได้นะครับ แต่รูปที่อยู่บนอะไรครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ยับเหมือนเดิม แม้ว่ามันจะเป็น High Quality ก็ตามนะครับ มันก็ยังแสดงได้ที่ เก้าร้อยหกสิบ แต่มันจะมีอะไรแตกต่างนิดหน่อย ลองกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเป็น normal quality เนี่ย หนึ่งพันยี่สิบสี่ มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดสิบห้า นะอ่าที่เราจำได้คือ แปดสิบห้า แต่อันนี้มันเท่ากับ ร้อยสิบหกอืมแสดงว่า high quality มันบีบน้อยกว่าส่วนหนึ่งนะครับ พี่อาไม่รู้นะว่ามันบีบน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ แต่ว่ามันมันอาจจะเท่ากันก็ได้นะครับ แต่ว่าขนาดไฟล์เนี่ยมัน หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไม่ใช่ เก้าร้อยหกสิบ แสดงว่ามันไม่ได้ย่อภาพให้เรานะเวลาที่เราดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับ นอกจากการแสดงผลซึ่งมันถูกตีกรอบไปที่ เก้าร้อยหกสิบ แค่นั้นเองอ่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประโยชน์ที่เราจะใช้งานนะครับ ถ้าเราอยากให้เขาดาวน์โหลดไฟล์เราเป็นไฟล์ใหญ่ ๆ ได้ก็ก็เลือกตรงนั้นไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ เนี่ยไม่อยากว่ามันไม่จำเป็นนะครับ บางทีแบบเกินไป พันหกร้อยบางคน Upload พันหกร้อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีมีผลอะไรมากมายนะครับอ่านี้ดูไว้นะนะครับอืมจึงอ่าทีนี้โอ้โหตอนนี้ไปเยอะแล้วนะ ทีนี้เราจะ Upload แบบ High Quality ยังไงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ กด Photo ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก Create an Album ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเลือกภาพแล้วเนี่ยนะครับ เลือกภาพแล้ว Open เราจะเห็นเนี่ยครับมันมีให้เราเช็คที่ว่า High Quality เอาไว้ ถ้าเราเช็คตรงนี้มันก็จะ Upload แบบ High Quality ซึ่งเวลาที่กดดาวน์โหลดมันจะได้ไฟล์ใหญ่ลงมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่เท่าที่ต้นฉบับเราไปนะ เพราะมันมีการ compress ทุกครั้งจำไว้ว่า Facebook เนี่ยจะยังไงมันก็ compress นะครับ มันก็ compress นะครับ อันนี้ไม่เอา delete ไปนะไม่เอาทำไปแล้วนะครับ แล้วที่ แปดร้อย ล่ะ มัน compress ไหมอ่าดูนะบางคนบอกว่าเอ้ยพี่เอาไม่ได้ให้ดูพวกนี้นะ ถ้ามันเล็กกว่า เก้าร้อยหกสิบ แล้วมัน compress ไหมอาจจะไม่ compress ก็ได้นะครับ อันนี้ แปดสิบสอง นะครับ เทียบกับต้นฉบับพี่เอาโอ้ย ร้อยหกสิบสาม ยังไงมันก็ compress ครับนะครับ ยังไงมันก็ compress ไม่ว่าเราจะเอารูปเล็กรูปใหญ่ขึ้นไปมันจัดการให้หมดนะครับ อืม แล้วมันมีวิธีอีกวิธีที่ส่วนใหญ่หลาย ๆ คนใช้นะครับ ก็คืออาจจะใช้โปรแกรมพวก iPhoto นะครับ Lightroom นะครับ หรือ Aperture นะครับ Upload ผ่านตรงนั้นไป พี่เอาก็ทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับดูดูนะครับ ดูในไทม์ไลน์พี่เอานิดนึง อ่าพี่หาวลอง Upload ขึ้นไปตรงนี้อ่าปุ๊บอ่านะครับ ตรงนี้พี่หาว Upload จาก Aperture ขึ้นไป ซึ่งมันก็จะแสดงผลที่ เก้าร้อยหกสิบ เหมือนกัน แต่ว่าตัวดาวน์โหลดลงมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ก็คือ สองพันสี่สิบแปด เพราะว่าตัว Aperture เนี่ยมันเอาขนาดเนี่ยขึ้นไปบน Facebook ให้พี่หาว แต่มันก็ย่อซะเยอะเหมือนกันนะครับ เหลือ สามร้อยสิบสอง แล้วเท่าที่หาวดูก็ quality ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครคิดจะเก็บภาพบน Facebook เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบเก็บอีเวนต์ต่างๆ อะไรอะไรง่ายๆดีกว่านะครับ ถ้าจะเน้น High Quality จริงๆ บน Facebook นี่ยังยังไม่ไม่เหมาะสมนะครับ เก็บไว้ในเครื่องดีกว่านะครับ อย่างนั้นดีกว่า หรือว่าไปหาที่อื่นพวก Flickr Premium อะไรพวกนี้ น่าจะโอเคกว่านะครับ เอาละ ทีนี้ ก็รู้แล้วนะครับว่าเราควรจะ ทำอย่างไรนะครับ ที่จะ Upload ขนาดไฟล์ที่เหมาะสม ซึ่งพี่หาวก็แนะนำณเวลานี้นะก็น่าจะเป็น เก้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ทำใจนิดนึงว่าเวลาเรา Upload ไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็ก็ย่อย่อแล้วก็บีบอัดให้อยู่ดีอ้าวไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าบีบอัดนะครับ ย่อขนาดไฟล์นะครับ ไม่ได้ย่อความกว้างนะ ถ้าถ้ามันไม่เกิน เก้าร้อยหกสิบ ไม่ย่อให้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ